ตอก
เดี๋ยวเอ้ย สอยกับปีตอนนี้อ่อนมาจุ่มปีเอ้ย
ตอก
เดี๋ยวเอ้ย ปีเขาหลอดแล้ว สิมาแม่นปีดีและเดือนนี้ เขาหลอดแล้วขึ้นมาปองเดือนดี วันนี้เขาหลอดแล้วขึ้นมาแม่นวันดี สีใสโลนสู่ผ้ามือปอด วันนี้เขาหลอดแล้ว 10 เดือน 3 ขึ้น 11 ค่ำถึงมา เป็นวันเกิดเจ้าบุญล้นจุนอาชญาธรรมแลนอ
ตอก เซ้ย เซ้ย
เดี๋ยวเอ้ย จุนตานก็มีกำบอก มีตาเล่าตาน บอกว่านายหลวงบ้านนี้จื่อว่าป้อจาหนุ่มใจสาร กับตังนั้นมาหาแดงให้มากะ มาเอาการเติมจอย นี่จึงซอยวอยแก้มลองจำนี่ ป้อนายหนุ่มหลายคุณงูนี่เอ้ย แล้วเอ้ย จึงฝึกก็เป็นกะคุณนำลอยและอยู่ดาวในเวงและหกโขง ไผจะขามลงลำที่ตื่นตานมีตาเสลนอ เดี๋ยวเอ้ย อาจารย์เจ้านั้นคำและปกเป่า เป่าปอกพี่น้องไตบ้านและหกโขง ตั้งมนจนกันห่างโคตานและใหญ่ และหลายเคิงอันเป็นเคิงโดยโคติบของตาน อันปีสังผาใจไว้ละ พระดีขาในผากุ้มงามหยองใจเฮแลนอ
เซ้ย เซ้ย
เดี๋ยวเอ้ย วัตถุไม้ได้ตันพร้อมสักจดท้ายตันเด็กกันเนอ มีจึงวัตถุประทาน พร้อมอาหารและทุกสิ่ง ไม้มิ่งเตรียมเขียนไว้ ป้อแม่ออกศรัทธา ไผและมีเจตนาหื้อมาพุทธาผากุ้มงามยกยืนเนตอเนอ เดี๋ยวเอ้ย 60,000 ได้ตันแล้ว จักจีกดมือไม้เสียงกันเนอ ไผมาละเทงนี้ เจ้ากันน้อมพุทธาและวันเกิด จุนพระเจ้าบุญโลนและจุนอาชญาธรรม ตั้งแต่นี้เมื่อหน้าหื้อจุด ตันเจ้าและอยู่สุขกินลำและอยู่ดีเต็มเต้าเสียตอนเนอ เดี๋ยวเอ้ยมีอายุตานและติ้มลอยเศร้าเก่าตั้งอยู่ปินแดน การตั้งตกที่แก่นในยามีมาปองคือได้สุขคือต้องตีหนีฟุ้งเกตอารามเลนอ เดี๋ยวเอ้ยสมาธิงามไว้เส้นอันปันจอง น้องก็ตีเติ้นบอกเจ้าปีน้องหือมันแจงซองใสก็เนอตั้งแต่นี้เมื่อหนา ตุนตันหาได้มาไว้นี่ตึงป้าตะก็ยังอยู่มีใจ และอุปคุตตาเทนยังอยู่ในวัดกว้างและชีวิตหลามมัง คอยตอกเสริมเติมสันเลาะอาการละเสียใจนี่นางปอเฮนู เดี๋ยวไว้น้องได้มาขับอยู่อู่พี่น้อง คืออายุเจ้าในอยู่สุขเหมือนดาวสตอน อายุตันหือได้ข้าวมันโยกคือได้สุขกะใจ กำที่ใจเลยอย่ามีบักปอง ลูกศิษย์ล้อมปางผ่านก็มีอยู่หลายคุณก็มีอยู่หลายองค์และตามุนน้องมีกรรมมาตกกาด อีนนหลาลานแล้วนี่แก้วซุปปีเตอร์แล้วก็เป็นอีนนไป ก็ยัง ดีเกิน